Rose Salt Operator 5 ดาวที่จะมาแจกฟรีในอีเวนต์ของ Tron Alter ที่จะเข้ามาในวันที่ 5 มาในสาย Medic รักษาหมู่ Talent จะลด Attack ตัวเอง 5% และพันธมิตรที่อยู่ในระยะจะได้รับผลเอฟเฟกต์ฟื้นฟูเพิ่มขึ้น 15% และ 17% ที่ pot 5 ผลเอฟเฟกต์นี้ได้ผลกับ Medic ตัวอื่นเวลาที่รักษาเลยนะ และนี่ก็คือ stat พื้นฐานด้านล่างครับ สกิลที่ 1 รักษาครั้งต่อไปแรงขึ้น 165% ถึง 190% เมื่อ M3 และสามารถเก็บชาร์จได้ 2 ครั้ง ใช้ SP อยู่ที่ 10 ถึง 8 แต่ถ้าหากว่าคุณจ้าบแค่การเก็บชาร์จ แนะนำให้อัพขึ้นเพียงแค่ M1 ก็พอครับ สกิลที่ 2 โลเซลจะโจมตีช้าลง พันธมิตรที่อยู่ในระยะหากโดนความเสียหายกายภาพหรือ AOE 30% ถึง 50% ที่ได้รับจะถูกหักเป็นความเสียหาย DoT เป็นเวลา 5 วินาที จนครบจำนวนที่หักไป สกิลอยู่ที่ประมาณ 27 วินาที เวล 7 ใช้ SP อยู่ที่ 21 ถึง 40 และ M3 27 ถึง 36 หากว่ามันจะกลัวว่าไปงงกับทีลบซิปหรือเปล่า ที่ลบซิปถ้าหากว่าศัตรูเป็นอย่างแพ็กทีออดหรือว่าสตีฟไนท์ที่ one shot ได้ สกิลนี้ก็จะมีการใช้งานที่คุ้มกว่า และรวมถึง SP ที่ใช้น้อยกว่า จึงเป็นสกิลหนึ่งที่ เอาไว้รับกับบอสตัวหนักๆนะ เชียแม่งเกียร์หน้าโมดูล stage 1ก็ทั่วไปของโมดูลรักษาหมู่ครับ แต่ stage 2กับ 3เนี่ยนี่แหละหน้าปั้นนะครับ เพราะเพิ่มผลรักษาครับ เรเตอร์ 5 ดาว เทคโนเฮียชื่อมันเหมือนมือถือจังวะ มาในสาย Shaper Caster ความสามารถของสายนี้นั้น จะโจมตีเป็น AOE ทั้งตัวเธอเองและ summon และหากศัตรูพ่ายแพ้ในระยะของเธอนั้นจะเปลี่ยนเป็น summon ช่วยในการโจมตี summon ของเธอนั้นหากศัตรูติดบล็อกนั้นตัวเธอสามารถโจมตีศัตรูที่ติดบล็อกของเธอได้เลยทันที ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในระยะของเธอเลยก็ตาม หรือง่ายๆก็คือ summon อยู่ในระยะหน้าสุดนั่นแหละ การ summon นั้น E0 summon ได้ 2 ตัว E1 3 ตัว และ E2 สามารถ summon สูงสุดได้ถึง 5 ตัวครับผม และนี่สกิล 1 เพิ่ม Attack ให้เทคโนเอง 40-50% summon เพิ่ม 1 บล็อกและ HP 40-50% Defense 90-100% สกิลอยู่นานถึง 25 วินาที SP ที่ใช้ก็ตามที่เขียนไว้เลยครับ สกิล 2 Level 7 ถึง M3 จะเพิ่มระยะและเพิ่ม Attack Speed ให้ตัวของเทคโนและ summon 70-100 หน่วย summon นั้นจะเปลี่ยนเป็นการโจมตีระยะไกลสูงสุดภายในระยะของสกิล 2 ครับผม อยู่นาน 20 วินาที SP ที่ใช้ก็ตามที่เขียนไว้เลยครับผม เป็นสกิลหนึ่งที่จะทำให้การเล่นนั้นง่ายขึ้นเพราะเพิ่มระยะและทำให้ summon นั้นโจมตีได้เร็วและไกลขึ้น การอัพเลเวลตัวละครจะส่งผลกับ stat summon เลยนะ โรซอลและเทคโนปั้นตัวไหนคุ้มดี มาเริ่มจากโรซอลก่อนโรซอลมี talent ทำให้พันธมิตรที่อยู่ในระยะรับผลรักษาแรงขึ้น ซึ่งรวมถึง medic คนอื่นที่รักษาด้วยนะ แถมยังมี skill 1ที่สามารถ AFK ได้ และ skill 2 ที่ถ้าหากว่าคุณไปเจอศัตรูที่สามารถ one shot ได้อย่าง Patriot หรือว่า Stream Knight โรซอลนั้นก็จะมีภาษีดีกว่าเทลอฟซิตอาจจะไม่ได้มี Regen SP แต่ด้วย SP ที่ใช้น้อยกว่า แถมยัง ไม่ต้องสนว่ามันจะเป็น AOE หรือว่ากายภาพอะเพราะว่ามันได้ทั้งคู่ คือถ้าคุณขี้เกียจปั้นตัวที่แบบเอามาเพิ่ม def หรือว่าเพิ่มแบบกันเวทอะก็ใช้ตัวนี้แบบโง่ๆไปเลยแค่เอา medic ไปเพิ่มสักตัวหนึ่งอะหรือไม่ก็ไปเล่นคู่กับตัวของเทโรซิปก็ได้แล้วคุณก็จะได้ combo ที่ตัวเฮียอะไรมันก็ตีไม่ตาย ก็ถือว่าเป็นตัวนึงที่โง่ดีอะเป็นตัวที่ปั้นใช้งานได้เลยถ้าคุณชอบเล่นทีม5ดาวนะ อาจารย์ปั้นเปล่า ตามนั้น ก็ถ้าหากว่าคุณขาด medic ดีๆตัวหนึ่งโรโซก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผม แต่อาจจะต้องใช้ medic ช่วยนิดนึงทางด้านของ skill 2นะ มาต่อกันที่สายไม้แกะกล่องของเซิร์ฟทีเบียนะ อย่างเทคโน เทคโนนั้นจะเก่งกับมอนประเภท ทั่วไปจนถึง elite ได้นิดนึง หากว่ามอน elite ไม่ได้ตีแรงมาก ตัวของเทคโนนั้นจะเก่งตัวเมื่อได้ฆ่าศัตรู แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ฆ่าก็ อาจจะเป็น caster ทั่วไปที่โจมตี ด้วย skill 2 ที่แรงขึ้น แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องสู้กับมอนทั่วไปก่อนในช่วงต้นเกม stat ของ summon นั้นก็ถือว่า เฮ้ยก็ถือว่าโอเคนะ มี def ที่สูงและมีป้องกันได้ถึง 20 แถมยังมี attack ที่ไม่ได้แย่บวกกับ skill 2 ที่ทำให้ summon นั้นโจมตีได้เร็วแล้วก็ไกลมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เอามาเล่นสนุกนะในโหมด IS แต่ถ้าเอาไปเล่นในโหมดทั่วไปก็ต้องมาดูกังวลเรื่องของมอนด้วยว่ามันจะตีแรงเกินไปไหม ถ้าให้ดีก็ต้อง แบบเคลียร์พวกมอนระดับทั่วไปก่อนถึงจะไปตีมอน elite นะ ก็ตัวรองยานะ จะใช้ได้ดีก็ต้องรอ6ดาว มาซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าเป็นใครนะ ถ้าเทียบภาษีการปั้นเทคโนตัวนี้ปั้นเล่นสนุกใน IS ได้ครับ แต่ภาษีของโรเซลจะน่าปั้นกว่า